สวัสดีครับผม วันนี้ลุงโจพาตะลุยนะครับ จะพามาตะลุยแคมปิ้งนะครับผม กินต้มไก่นะครับผม วันพักผ่อนเราขี่วิบากมาเยอะแล้ว วันนี้เราเอารถยนต์มาครับผม พาครอบครัวมาครับแบบสบายๆครับ
นี่ครับผม วันนี้นะครับทีมงานเอโร่นะครับของสกลนครนะครับ เข้าป่าเข้าดงนะครับวันนี้มีเนื้อราชสีห์นะครับผม ราชสีห์หนวดยาวนะฮะ
จากห้องเย็น
นี่ฮะเราจะชิมกันนะครับผม
ไหนลองดูดิครับ
ครับ
โอ้โห
นี่ครับนี่ครับ
พี่โตนี่ครับลอง
ครับผมมันนี่ย่างหนูอร่อยที่สุด
นี่ไงมาแล้วครับเชฟนายเป็นเชฟ
ยังอร่อยมาครับผม
ว้าวเอาเลยครับ
อันนี้หนูนะ
มีเกียงมาสับ
เกียงมาสับ
โบตามมีเกียงมาสับแบบ
เอาหนูไหมครับ
มีเกียงนี่เลยสิ
เอาหนู
เอาอยู่ เอามาได้มือคือเส้นนะเอาเราอีกจักโบกนะมือคือสั้นเด้อเดี๋ยวนี้ เอามา
ใส่เลย
เอาเทลงมาน้องมือคือสั้นมาเอาเราไปเป็นอีกจักโบกนะเพียว
ไม่ได้โบกเค
ตามไปโบไกลดอกจากนี่ไปประมาณ15 โล
นี่ครับผม แค่เขย่าเขย่าเขย่าร้านเดิมนะครับ
ก็อร่อย
บ้านบ่อเดือนห้าครับ
บ่อเดือนห้านะครับ
เราให้น้องเป้ทำนะครับผม
ชุดเท่าไหร่ครับเพื่อ FC ต้องการ
ชุดละ50ครับ
ชุดละเท่าไหร่ครับเอ็มตำกุ้งสดชุดเท่าไหร่ครับ
50 บาทเมาเลย
50 บาท
ยังอยู่กว่าเบียร์ขวดหนึ่ง
น้องเป้ขาย40 บาท
เลยเป้ต้องขาย
เป้40ขายไปคะแนนคนซื้อ
ขายแพงก็เขา
มีเหมือนอย่างไรเนาะ
50 บาทอันนี้ตามกันตามกัน
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบพ่อกันอีกแล้ว พบกับ NidChannel ครับพี่น้องวันนี้มาแคมปิ้งครับในป่า ภูพานบ้านเฮาพี่น้อง ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนำนะเด้อพี่น้องเด้อ คันนี้มาจากเจซีกาพี่น้องคันนี้ อันนี้เอกกุญแจครับคันนี้แคมป์เอกกุญแจ
เดี๋ยวผมทักมาออนเลี้ยงไก่
คันนี้พี่โจ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สุดยอด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับมาเต็มนะครับวันนี้
เบอร์เขาด้วยกัน
เจ้า
ครับ
สวัสดีครับผม วันนี้ลุงโจพาตะลุยนะครับจะพามาตะลุยแคมปิ้งนะครับผม กินต้มไก่นะครับผม วันพักผ่อนเราขี่วิบากมาเยอะแล้ว วันนี้เราเอารถยนต์มาครับผม พาครอบครัวมาครับแบบสบายๆครับ อีกโต้นาเกะอันซิกาครับ
สวัสดีครับ
รถแตกใน
ยินดีรู้จักครับผม
ยางโล้นครับผม
สวัสดีครับ
เจนุ้ยครับผมเจนุ้ยเมียไอ้กุญแจครับผม
เอาไหนว่าเอกโสด
เคยมันว่าตลอดว่าโสดเมียตายโสดเมียตาย ค่อยโสดเมียตายค่อยพ่อเลี้ยงเดียวเด้อมันเป็นประกาศตอนมันเข้าป่ามันน่ะบ่ได้เว้าน้ำไผดอกหวะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มันเว้าผู้เดียวมัน โสดเมียตายคุณพ่อเลี้ยงเดียวเด้อมันเว้าเนาะ
นายเมียโสดคนโสด
นี่ก็ได้ยินแล้วว่ะ
อย่างเงี้ย
ห่าน
หยอกกันหยอกกันหยอกกัน
นี่ก็ได้ยินอีกคุณแจไปจัง
ครับผมนี่
แนะนำเพื่อนหน่อย
บาวครับผม
สวัสดีครับ
นี่น้องเป้ครับน้องเป้นี่น้องปุ้งน้องปุ้ง
ครับ ครับ
น้องน้องปุ้งครับน้องเป้ครับผม
ครับ อันนี้เรามาดูพ่อครัวครับ วันนี้
เราน้อย
นี่แฟนของเสี่ยโจนะครับเสี่ยโจเคียงตะวัน
นี่นะครับเขียงเรานะครับนี่
โอ้โหเขียง
เขียงครับเขียง
เอาบังป้ายหน่อยเอาบังป้ายหน่อย
เขียง
กรุณาเซ็นเซอร์ป้ายนะเวลา
นะครับ
ดูนะครับเขียง
<laughs> โอ้โหอุปกรณ์พร้อมครับเสี่ยเอกกุญแจวันนี้
ครับผมสบายครับวันนี้
เดี๋ยวปลามีปลาหมึกด้วยนะครับวันนี้ครับ
ปลาหมึกเราเพิ่งหาขึ้นมาจากลำน้ำเมื่อกี้
ไปงมมานะครับ
โอ้โห ตอนนี้น้ำสีเข้มนะครับเนื่องจากฝนตกเมื่อคืน
ลำน้ำเราเมื่อกี้ครับ
ตอนนี้สีเข้มข้นมาก
นี่ครับผมเรามีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
หญ้าเขียว
สมุนไพรครับแบบว่าแก้เจ็บคอ
สมุนไพรเนาะ
แก้เจ็บคอมาใส่ด้วยครับวันนี้กลิ่นนี่โอเคเลยนะครับ จะใส่หมดนี่เลยนะครับเพราะว่าเจ็บคอมาก
<laughs> คอแห้ง
แค่ดมเฉยๆก็ขำแล้วครับผม
คอแห้งคอแห้ง
ครับครับรู้สึกว่าคอแห้งจริงๆสารแห่งความสุขนะครับเดี๋ยวใส่เสียงเราไว้ก่อน
ไม่ อันนี้สารแห่งความสุข
มาเด้อมาเด้อใครอยากถ่ายรูปมาพี่เด้อ หนุ่ยถ่ายรูปมา นี่ครับผมโอเคเลยนะครับวันนี้ข่าตะไคร้ครบครับ
วันนี้เชฟเอกกุญแจครับ
ครับผมสบายครับวันนี้
มากับของเพื่อน
สบายครับผม วันนี้เราไม่ขี่รถครับวันนี้เรามากินข้าวครับ
อ่ะ พี่เอ็กซ์แนะนำเพื่อนหน่อย
ครับผมนี่
แนะนำเพื่อนหน่อย
บาวครับผม
สวัสดีครับ
นี่น้องเป้ครับน้องเป้นี่น้องปุ้งน้องปุ้ง
ครับ ครับ
น้องน้องปุ้งครับน้องเป้ครับผม
ครับ
ตลาดเนาะ
นี่ครับโอเค
ตอนนี้ก็ตลาดแล้ว
เนี่ยอากาศนี่โอ้ถ่ายนี่ครับที่พิธีภาพนิ่งเนี่ยนี่นะครับวิธีปิ้งปลาหมึกของเรานะครับ
ของแท้
นี่ครับการดำรงชีพต้องแบบนี้ครับ นี่เลยครับ
โอ้ยทนายมามันว่าพิษหูมันสิฟ้องเขาอย่างเดียว
มันเงียบมาแล้วมาได้
จะได้ปรึกษาทนายแบบนี้ล่ะ
คุยได้ครับคุยได้ ผมทักมาเลย
สุดยอดมากครับผม อากาศดีครับตัวนี้เมื่อคืนฝนตกครับน้ำมันก็สีแร่ๆนี่จังน้อย น้ำปลาครับตัวนี้น้ำปลา
ไปเรียนเนี่ยไอ้โจ
น้ำปลามากับจรวด
ดีครับคนสวย
เรื่อง ไฟฟ้าแล้วครับ
วันนี้น้ำตกห้วยใหญ่ครับ สีเปลี่ยนครับ เป็นสีชาครับวันนี้เนื่องจากฝนตกเมื่อคืน ลมแรงมากวันนี้ อ่ะเอ็ก
ครับต้มไก่นะครับผมนี่ครับผมร้อนๆเลยครับนี่เลยหม้อเราครับ เดี๋ยวเราจะกินต้มไก่สมุนไพรนะครับวันนี้พี่โบไม่มาเดี๋ยวผมจัดให้ครับวันนี้ ต้มไก่สมุนไพรครับ ครับอันนี้อะไรปลาอีฮือ เดี๋ยวจะย่างปลาอีฮือครับ ปลาหวานปลาอีฮือ เรียบ จึ๊ก ปลาหวานนะครับ จากพี่โจเคียงตะวันครับจัดไป
โอ้ของพี่โจปลาหวาน
ปลาหวานครับปลาหวานนี่
วันนี้เชฟเอกกุญแจครับ
ครับผมจัดไปครับนี่ครับ
งานด่วนงานเร่งครับ
เรียบไปครับ งานด่วนงานเร่ง
ติดต่อเอกกุญแจ
งานด่วนงานเร่งงานรีบติดต่อเอกกุญแจได้เลยนะครับผม
สโลแกนนี้ต้องให้เอกกุญแจเจ้าเดียว
ครับ เรื่องแย่รูผมถนัดนักครับ
<laughs>
เรื่องแย่รูติดต่อเอกกุญแจได้เลย นี่ครับผมปลาหวานครับมีเนื้อโคขุนด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะย่างโคขุนด้วยวันนี้ โอเค นี่ครับผมเดี๋ยวมาชมกันนะครับ ลมเริ่มมาแล้วฝนตกแน่ๆมือนี่ ได้หอบของแท้ๆ
ไปสนามก็เบิ่งเงาเสีย
เจ้าคุณหมอมาเที่ยวเที่ยวกัน ไอ้โจ เราจะนี่แหละไอ้คุณหมอเอามานำ
กระชวนเรามาเนี่ย
เรามาหมดตรงมือครับ18 19เนี่ยนี่ที่เนี่ย
กับตรงวันอาทิตย์ก็จังได้มา
แม่นครับ
เย้ากะเย้าตำกุ้งสดร้านเดิม
มาแล้วครับ ตำกุ้งสดครับวันนี้
ตำกุ้งสดบ่อเดือนห้า
นะครับ เย้
จอดเดมาบ่น้อง
เซเป้นี่เฮ็ดแพ็กเกจนะนี่
จะมา
ใส่น้ำนะนี่เฮ็ดแพ็กเกจนะนี่ขายเซตู้ไว้ เกิดคนนั้นเขาจะเอาไปกินนี่นะนี่เฮ็ดแบบนี้เป้นะเฮ็ดเซตู้ไว้อีหลีนะ
มะนาว ไอ้นี่แหละที่ไปสร้างร้านตัวไอ้ที่เอาขึ้นมากินทั้งคู่
เป้เฮ็ดแบบนี้แพ็กเกจนี่
ตีสั่งคือกันนี่ถ้าเจ้าของร้านมาต้มกันตีสั่งคือกัน
เนาะ เนี่ย มันขายง่าย เวลาลงไปเมืองอะ
เป้เป้ตามไม่ไอ้เด้อมัน
สามกล่องสามกล่องเลย
หนูเมื่อยสำนี่หนูกับไข่เมื่อย
จะบอก
มี
มันเก็บได้ตลอด
โอ้โห
มี
อันนี้ข้ากันเลย
ไปรู้แล้วจะ
สุดยอด
เนี่ยไม่ได้เอามีดมาให้ไหม
นี่ของเฮานะนี่
มวนอย่างเดียว
ไม่ได้เอามีดมาให้อันนี้อันเอาอันนี้เอาเขย่า
ของเฮาบ่ได้โคกครับ ของเฮาบ่ได้โคก
ตามออกไปตามออกไปโยโย
ของเฮาบ่ได้โคกของเฮา
โยโย
นี่ของเขาบริคุกนี่
เอา
ของเขาจะมือไฮโล
เอานี่ใส่น้ำนี่
เออ
เอานี่ใส่น้ำ
ไว้สีโบเสียรถ
เอามาได้
มือคือเส้นนะเอาเราอีกจักโบกนะมือคือสั้นเด้อเดี๋ยวนี้ เอามา
ใส่เลย
เอาเทลงมาน้องมือคือสั้นมาเอาเราไปอีกจักโบกนะเพียว
ไม่ได้โบกเค
ตามไปโบไกลดอกจากนี่ไปประมาณ15 โล
นี่ครับผม แค่เขย่าเขย่าเขย่าร้านเดิมนะครับ
ก็อร่อย
ปั้นบ่อเดือนห้าครับ
บ่อเดือนห้านะครับ
เราให้น้องเป้ทำนะครับผม
ชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดเท่าไหร่ครับ
FC ต้องการ
ชุดเท่าไหร่ครับชุดละเท่าไหร่ครับเอ็มตำกุ้งสดชุดเท่าไหร่ครับ
50 บาทเมาได้
50 บาท
ยังอยู่ขวดเบียร์ขวดหนึ่ง
น้องเป้ขาย40 บาท
เลยเป้ต้องขาย
เป้40ขายไปคะแนนคน
ขายแพงของเขาขายแพงของเขา
มีเบิดยังไงเนาะ
50บอสอันนี้
ตามกันตามกัน
ตามป่าตามมือ
ใครมา
ยุดมาแล้วยุดมาแล้ว
เมื่อกี้ลูกชายมาเหรอล้ม
เชียมมาเป็นไงครับอ้าวพี่โจเค
เดี๋ยวลองชิมมาครับเดี๋ยวลองชิมมา
รีวิวครับ
รีวิว
ไหนผมด้วยนะ
หวานกุ้งครับกรอบกรุบๆครับ ร้านนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วครับ
เอา
ได้เลยได้เลย สุดยอดครับ
ของแท้
แซ่บไปดีครับ มันเป็นอย่างที่แบบนัว
ผมกินโบราณเราคุณ
ไปน้องเอาก็ลองซิมหมดเนื้อพี่น้องไม่ใช่กุ้งอยู่ใส่ละกุ้ง
โอ้ยงมเอาเลยครับมันกุ้งมันอยู่เลิกเด้
เอาตัวเดี๋ยวลอง
สุดยอด
โอ้เสียปีดีเว้ยมันตัวเนี่ยฮะยีนะครับยีเนี่ยครับ
มันเก็บได้นานนำ
พินิจนะกุ้งอะครับไหม
ขอลองหน่อยนะครับจากบ่อเดือนห้านะครับ
เอาเรื่องจากไม่ได้เอามาบอก
โอ้โห กินหาง
โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
กินหาง
เรียบร้อย
ขนาดมะเขือยังแซ่บครับผม นะครับร้านนี้นะครับผม ขนาดมะพริกมะเขือยังแซ่บครับ
ดูบรรยากาศนะครับ
ขนาดมะเขือยังอร่อยเลยครับ
ข้างหลังเป็นลำห้วย
เสียอย่างเดียวเสียอย่างเดียวน้ำมาใหม่
เสียอย่างเดียวน้ำมันขุ่นนะครับไม่งั้นโอ้โหกินโดนให้เบิ้ง
ไอเบ็ดกับเหยื่อเหม็นมาได้ปรากฏเลย
ได้ปรากฏลืมเลยหาถ้ามีเบนกับเหยื่อ
ไอ้
แบบนี้นะ
ว้า
เสีย
น้ำแบบนี้ไหน
เสียยิ่งว่าอยู่ ของไอ้นี่มีโตแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบอกในกลุ่ม
ครับผม
ถ้าไปอยู่ใกล้ไปหยอดได้เพิ่นว่า
เจอกัน ไม่โทรมาไม่มีแม้
ไม่ได้หยอด
จะบอกลาเพื่อนเก่า
วัยรุ่นที่90มาครับ
คอก็แห้งนะครับเราก็ต้องมีการเติม
อ้าว
เติมนะครับเติมนะครับพี่โจครับ ชนครับชนชนครับชนครับชนครับ
โอ้
ต้น
เราชนติ้ง
ชนเพื่อมิตรภาพครับ
ครับผม
ผม
เยี่ยมเยี่ยม
เขาป้าต้องช็อตติ้ง
โดนแก้วใหญ่
แก๊งเรานะครับ มุ่งสุรากับอบายมุข คนอื่นเขาเลิกสุราเลิกอบายมุขของเขา
อบายมุข
มุ่งสุรากับอบายมุข
แล้วคุณจะมีตังค์จะหรอถ้าคุณเลิกอบายมุขได้คุณจะมีตังค์
ถ้าเลิกอบายมุขได้พี่หลอดบอกผมไม่เกิดมาดีกว่าในโลกนี้ ถ้าไม่มีอบายมุขไม่เกิดมา
เที่ยวไปแล้วพาไปแล้ว
ไปไหนอีก
ไปพาเดนิเซาน่ะ
บ่ได้ไปนี่
ครับ อันนี้จะหลอดบอกว่าข้าวหน้าเนื้อพี่น้องเลย
ไอ้ถ้าพูดก็เหมือนข้าวมันไก่นะครับ คือ เราจะใส่เครื่องเทศแล้วก็มีเนื้อผสมนะครับรสชาติดีมากครับ
โอ้พวกเจ้านี่คักเลยฮะ
สุดยอด
เราชิมเนาะจะลองชิม
หามดนะพี่หลอดไปพาหมดเดิน28เมียคอยเมือบ้าน
สุดยอดครับ
ของแท้พี่น้อง
โอ้
ไอโจมานอนนะบอก
เอารีวิวเอารีวิวให้ช่องไปเนี่ย
รีวิวให้ อันของไอโจได้นี่ของไอโจ
ครับผม
วัน
นี้นะครับทีมงานเอโร่นะครับของสกลนครนะครับ เข้าป่าเข้าดงนะครับวันนี้มีเนื้อราชสีห์นะครับผม ราชสีห์หนวดยาวนะฮะ
จากห้องเย็น
นี่ฮะเราจะชิมกันนะครับผม
ไหนลองดูดิครับ
ครับ
โอ้โห
ครับนี่ครับ
พี่โต
นี่ครับ
เยี่ยมเยี่ยมจำเลย
มันนี่ชิมนะชิมนะรอก่อนนิดนึงครับ
เลยครับเอาเจ้าของห้องเย็นกินนะครับ
จากห้องเย็นโจกแจงตะวันนะครับ
แซ่บพี่น้อง
ช้ำครับเอา
นี่ครับจับๆแล้วครับ เอาเอ็มลองดู
ฝีมือมากๆเลยครับ
ก็ได้ครับ
ครับผม
สุดยอดครับผม
ตอนนึง
แซ่บ
ละลายในลิ้นเลยครับ
ติดมันครับนี่ครับ
เอามาให้เข้าเนื้อ
เพลงครับสุดยอดมากครับครับ
พี่มาเนี่ย
มีดคมๆจาก MGK ไหน
ก็ต้องมี
อร่อยมาก
น้ำชานะครับน้ำชา
แล้วไปดูตุกๆนะครับ โล180ครับผม เอาโล180
นี่ว่ะ
ขอบคุณครับ
อร่อยมากเลยครับ
อะไร ว่าอันใหญ่ไร โอ้สุดยอดสุดยอด
มาเอาไปเลย
กินคาปิ้งพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอด
ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย บัดดี้ด้วยกันเนี่ยโอ้ย ม่วนกุ๊บ
โอ้ขอบคุณครับโอ้โหสุดยอดเลยนะ
โอ้มันต้องแบบนี้เนาะขนาด
ใช่ครับครับลงไปล่อมันตกหลุม มันจะมีหลุมนะ ล่อตกหลุม
โอ้โหข้าวเนื้อข้าวเนื้อ
สุดยอดครับ
อร่อยมากๆเลยครับผม ขอบคุณคนย่างด้วยขอบคุณจานที่
กินอย่างนี้เลยแล้ว
มาด้วยนะ ไม่บอกครับ
โอ้มีผักหนามอีกด้วยนี่
ใช่ไหม
อีลอกอะไรมักน้ำ
โอ้เหลือผักหนาม
ตักน้ำ
ครับ
คุยไปเจ้า
โคตรแซ่บแซ่บ
ครับครับ
บุกปุ่มนี่บักหนาม
ครับกินข้านี่แหละค่ะ
กุ้มนี่ม่วนที่สุดคุณบานเจี๊ยบไปโลก
ครับ
ข้านี่เลย
จะดึงมัน
มาคอยจะต้อง
เขากุ้มครับผม
ครับผม
เอาน้ำ
ที่ขับที่สุดเขาสิไปแบบชิวๆเขาบ่ขี้โหด
ครับ
เขาเน้น
ไอ้นะมีซอยไอ้ไปไหนวะ
มันเจอกระล่องแพ้เสียแจ็คก็มี
เอาได้การ
โอ้ยมานะผมไม่ต้องห่วง
ล่องแพก็มี
ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงมากับเอกกุญแจรับรองเพื่อนฝูงเยอะแยะ
ขับรถละ30%
กินเหล้า70
ถูกต้องครับ
ชน
ขับรถ30
เราเน้นสนุกเราไม่ใช่นักแข่ง
เจ้า
เราไม่ใช่นักแข่งเราเป็นนักกิน
นักแข่งเขากระดูกหักไปละ
นักแข่งเขาเป็นหมดแล้วเหลือนัก
บักมานพอับดุลกะลีมาพาหำยนได้หามลง เลยโค้งตับกูไม่ละ
ขนาดแซ่บได้แม่นบ่
ขนาดแซ่บมันเอเชียนะ
จะไป
หามลงมาเนาะ
นักแข่งเขาเป็นหมดแล้วเหลือนักกินครับยังไม่มี
มาขาหักอยู่เนี่ย
ดีแล้วนะครับที่เขา
เราไปพอสนุกเนาะ
เข้าไป
ใส่อัน
ครับ
ลงมา
ครอบครัวอยู่ได้พอครับ
ถ้าได้ห่อผ้าลงมาเนี่ยแย่นะครับ
แม่นบ่ ก็จะออกกันอยู่แซ่บ
ยอดครับ
บ่สะอ่อนครับบ่สะอ่อนครับผม
มาดิ
เอาอยู่ขนาดนี้วันนี้
นี่นี่ตัวนี้ใส่ต้มไก่
ขึ้นหอดเลย
เอ็มมีได้ไปไหนมี
ไม่ธรรมดาเดี๋ยวมาเตรียมที่ขนาด
ตำส้มตำให้กินหน่อยครับ
ครับ วันนี้สนุกมากครับผมครับขอบคุณสถานที่ขอบคุณทุกคนเลยครับผม รอบหน้าผมจะมาใหม่ครับขอบคุณครับ
ส้มตำตำให้กินหน่อย
ครับ ชวนทุกคนนะครับ มาเที่ยวมากินกันนะครับ
นี่ครับผม
นะครับผม ขอบคุณครับ
ฉันไม่ได้
เข่งเข่งเข่ง
เจ้า
มันต้องมีที่มาได้เก่งๆต้อง
นี่ครับนี่บอก
ที่มา
เลยได้
ที่มาจากเขมรครับมันเป็นคำพูดของเขมรที่คำว่าเข่งๆคือสุดๆของคนเลยๆคนต้องสุดที่สุด
อ๋อสุด
เข่งๆว่ะ
ครับเข่งๆคือคนที่สุดที่สุดทำยังต้องสุด
โอ้
สุดทุกอย่าง
อย่าง
พี่โจเนี่ยทำ
ใครจะเอาอีกครับใครจะเอาอีกครับ
ถ้าทำไม่สุดไม่ใช่เข่งๆ
ไอ้บะหมี่
โอ้ ย่างหมูเอ้ยย่างหนูครับ
ครับย่างหนูอร่อยที่สุด
นี่ไงมาแล้วครับเชฟนายเป็นเชฟ
ยังรอดมาครับผม
กินแล้วว้าวเอาเลย
อันนี้หนูเนี่ย
ถ้ามีเขียงมาสับ
เขียวว่าซับ
บ่ถ้ามีเขียงมาสับแบบเอา
บอกกินข้านี่
สีเลยสีเลย
เอาอยู่
สีเลย
โอ้
แซ่บ
ครับผมหนูครับหนูเอาหนู
มาจากเซกานะครับนี่
โอ้
มาจากเซกา
มาจาก
จากเอ็กโต้นะครับจากเอ็กโต้
เอ็กโต้ครับ
ไหนพี่อยากเอาหนู
เอาหนูไหมหนูไหม
พี่อยากเอาหนู
เอาหนู
นี่ครับการกินหนู
เอาหนูพี่โจเนี่ยพี่โจหนูไหม
ต้องแบบนี้ไหมครับ
เอาหนังหนูเอาขาหนู
ฉ่ำเยิ้มเลยครับ
เอาละครับเอาเลย
โคตรฉ่ำเลย
โอ้
ฉ่ำโคตร
แซ่บใช่ไหม แซ่บไปเลย
ขอบคุณครับ
โอ้โห
เพื่อนๆทุกคน
หานูเลยครับ
อ้าวโอ้โห
เสียยุทธ
ตามมาจนเจอ
มาแล้วมาแล้ว
รอพี่
ครับ
แม่เพิ่งมาจาก
แซ่บบ่ครับ
เป็นยังไงเป็นยังไง เพื่อนสิพ่อเอามา
พี่เอ็มแนะนำเพื่อนหน่อยแนะนำเพื่อนหน่อย
อันนี้พี่จ่าน้อย
จ่าน้อยนะครับเพื่อน
ครับผม
ไอซีเบิ้งเหมือนจ่ากระมวล
จากสมเด็จครับจากสมเด็จครับ
เชิญครับนั่งครับ
ใส่ไปครับใส่ แม่นครับมันยังไงมา รอบหน้าจะมาฝากเอามาฝากเลย
หนูเลี้ยงเนี่ยเนาะ
หนูเลี้ยงครับหนูข้าวไง
หนูเลี้ยง
ธรรมชาติ
ข้าวเดียวข้าวเดียว
ข้าวเดียวเบิร์ด
ถูกต้องนะครับ
เอาเอาโตกินเป็น
เอาโอ้โหฝากใช่ไหม โอ้ย
ไปให้เมียกินเนี่ย ตายมากลับนี่
Happy birthday to
you happy ครับเพื่อนๆทุกคน ครับ
กินนัวเสียบอะไร
มิตรภาพอยู่สมเด็จ
ครับ
กำลังมา
พี่ยังเฮ้ย
ไอ้น้อยจ่าน้อยจ่าน้อย คอมมานโดคอมมานโด คอมมานโดทหารอากาศ
เป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากพี่ผม
มาไปหาผมอยู่เมือง
บ่ ถ้าทำไปเรื่องกันแข่งกันมากเนาะไปวิ่งด้วยกันเนี่ยผมยังมั่วดอกไอ้ตัวอย่าเพิ่งเรืออย่าเพิ่งเรือ
ตำส้มตำให้พี่กินหน่อย
เขาเป็นคนที่แบบ entertain ดีมากเลยนะ
หน้าตาก็หล่อหน้าตาก็หล่อ
ก็ทำมีดมือหนึ่งสกลนครฉายา ฮิตอยู่ผู้เดียว เลยได้ว่ามือหนึ่งสกลนคร เฮ็ดอยู่ผู้เดียวมูมีเพชรนะ
เป็นแจ๊ครับชิมแล้ว
ก็ครับ เอาไปน้อยแล้วผมกินเนื้อป่ะ
บ่ได้ไอ้เอาฝามาฝาตีฝาแตก
ผมบอกกินแล้วกินหนูป่ะ
กินหนูไหมคะ
แซ่บแซ่บหนูสุดยอดมันแซ่บ
เดี๋ยวที่
ต้มไก่เอายังไม่ได้
หนูนี่ผมเมาข้อก็ได้นะ
ครับ
ผมเมาข้อมันก็ได้เพราะว่า แยกให้มันกิน
ครับ
ที่ว่าถ้าเรากินหนูปุ๊บบางอันนี่ให้หัวอาหาร
ครับ
แต่บางอันนี่ไม่ให้หัวอาหารเลยก็ได้ มันจะแซ่บแบบนี้ไม่หัวอาหารครับ อันนี้ธรรมชาติครับให้กิน ข้าวให้กินสิ่งที่มัน ที่ไม่ใช่หัวอาหารครับ
ผักโนเป็นผักเป็นอย่าง
เป็นอะไรเลือกได้ครับเลือกได้
โอ้ย
ใส่ตักซุปไก่เสร็จแล้วครับผมลองดูครับ
อ้าวจะรอด ชิม
โบมี่ครับโบมี่จะค้นครับเดี๋ยวนี้
โบมี่คือกับพี่
เขตทหารเขาตัดสัญญาณหมดแล้วครับ
ตัดสัญญาณหมดแล้วครับ
ครับ
อันนี้สมาชิกใหม่นะครับเพื่อน
ๆเซตเบิร์ด
จากสมเด็จครับผม
จากสมเด็จครับ มาเจอกันด้วยรถวิบากครับเพื่อนๆ
ได้เบียร์ป่ะครับเนี่ย ครับเติมครับเดี๋ยวเติมใหม่นะ
โอ้มีความสุขมากมายเลยครับวันนี้
แล้วพกมาเองครับผม
นำทีมด้วย โจเคียงตะวัน
สวัสดีครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับน้องๆนุ่งๆทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่ผ้ามาเล่นกิน
เป็นอย่างโน้นนั่นนอกคือสีตั้งนู่น
พี่โจ
แล้วนอกจากเข้าอัน บ่ได้เข้าป้าเขายังแล้วนะครับแล้วเฮาสิพามากินแบบนี้ครับผมขับรถยนต์มากินครับ
แก๊งเราไม่ใช่นักแข่งแก๊งนักกิน
ถูกต้องนะครับ
เข้าป่า30กินเหล้า 70%
โอเค
หาเด็กมีบ้างเป็นบางครั้ง
ไปด้วยไปด้วย
ไปนะ ตัวว่าเอกเมียไอ้มันคึกอะไรเอก ตัวว่าเล่นจะมันคึกเลยเมีย
ไอ้โจ้เหรอพี่มาวัดมีเราก็คืออะไร
ทุกคนก็ต้องมีแผล
ผมเคยมีเมียผมเลยบ่ยาน
ผมมีนะ
บ่มีเด้อบ่มีเด้อเพราะว่าอยู่คนเดียว
มีแผลคือเดียว อยู่ที่เมียไปที่คิด เมียไอ้มันคิดนะตัวบอก เมื่อหอดเงิน
นอนแล้วนอนแล้วเปิดแอร์เปิด
นาบ่เห็นไอ้นี่
แสดงว่าเป็นนะผมเหรอ
พอมันน้องพอมันน้อง
โอ้มันน้อง
บ่สั่นมากับบ่น้องครับ
เมียไม่นอนเราไปแล้วเนี่ย
น้อยอีก
โอ้ยคะแนนใจดีจ้าพี่อ่อยนะ
วันนี้มักที่วันนี้
ถ่ายเด้อยูทูบเบอร์
โอ้ มีดก็คมนะครับเนื้อก็เข้ม
โอ้มีเดียมแล้วอีก
จริงครับ
มีเดียมแล้ว
มีเดียมมีเดียม
เนื้อตัวนี้มันเป็นเนื้อออสเตรเลียบ่อย
โอ้ทำการยังไง
ตัวนี้นะเนื้อออสเตรเลีย
สุดยอดเลยครับ
ธรรมดาเนี่ย
น้ำแตกเลยหูเนื้อพี่น้ำ
ธรรมดากลุ่มเนี่ยฮะโอ้
แล้ว
สุดยอดเลยครับ
เนื้ออุรุกวัยบ่ครับ เนื้ออุรุกวัย
เอาเพื่อนๆทุกคน ติดลมแล้วครับตอนนี้
เอามา นิดนึงเด้อเบาๆเบาๆๆเบาๆไป
ค่อยๆค่อยๆ
ทีมงานหวานเจี๊ยบครับ
พวงมาลัยอย่าเพิ่งครับ
เอา
หักหลายๆพวงมาลัยมันสิฮะเดี๋ยวเดินหน้า
เดินหน้าเดินหน้าแบบนี้เอา
เดินหน้าตรงไปเลยบัดนี้
เดินหน้าเดินหน้า
เดินหน้าละหักล้อ
เดินหน้าตรงแล้วครับโอ้ยเนาะ
หักล้อหักล้อเดินหน้าเอา
หักขวา
ค่อยๆนะพอเดี๋ยว
พอหักขวาแม่
เอา พอหักได้แล้ว
มันบ่ได้ทาง
ได้เอา
ไปเลย
ไปไป
ไปเลยไปเลยไปเลยวิ่ง
มาเลยมาเลย ไปมาเลย มาเลย มาเลย
ไปไปไป
ติดแล้ว มาเลย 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 ฮะ มา
ไป ไป
ไปเลย ไป ไป มาเลย
ขึ้นล้อหน่อยนึงก็ได้ ขึ้น
ล้อตรง ขึ้นล้อตรง ขึ้นล้อตรง
ล้อตรงไปเลย
ขึ้นล้อตรง ไป ไป ขึ้นล้อตรงไปเลย
ผ่าน ผ่าน ผ่านแล้ว โอ้
ไป ไป ไปเลย
ดวก ดวก
ไป
ไปเลย
ผ่าน ผ่าน
ได้ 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 ไปเลย
หักขวาออกไป ไป ไป
ไป ผ่าน ผ่านไปเลย
โอ้
ไป ตรง ตรง
สุดยอดครับผม นี่แหละครับผม
สามัคคีคือพลัง
ครับผม
ไป ไป
ก็มันอันนั้นนะ เราเอากระจกลงบ่ได้พร้อมนะ มันก็เลยส่องเบิ่งบ่ได้